มาค่ะทุกคนคืนนี้ สามนาฬิกานะคะลิเวอร์พูลเล่นในบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเปแอสเชค่ะ โอ้โห เกมนี้สนุกเข้มข้นและดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนค่ะ เรื่องความพร้อมเป็นอย่างไรสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตันไปได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ด้วยการ rotation ผู้เล่นแบบไม่มากไม่มายแถมยังต้องมีการแก้เกมจากอาร์เนอร์ด้วยหลังจากที่ครึ่งแรกนี่เล่นกันไม่ออกเลย แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันได้ประตูขึ้นนำก่อนด้วยจากจังหวะเล่นพลาดกันการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันระหว่างเฟอร์จิลฟานไดกับอลิซงเบเกอร์แต่สุดท้ายก็โอเคเราได้ สาม ประตูมานะคะด้วยความยอดเยี่ยมของดาร์วินนูนเยสที่ทำให้หลายคนเหมือนรู้สึกว่าพาขึ้นรถไฟเหาะไปด้วยกันมันหลากอารมณ์จริงๆค่ะในเกมนั้น ส่วนเปแอสเช rotation ผู้เล่น แปด คนและเอาชนะแรนส์ไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งคือทั้ง สอง ทีมยังคงเดินหน้าคว้าแชมป์ในการเล่นลีกของตัวเองกันทั้งคู่เลยเปแอสเชเองเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมชนะเกมเยือน สิบสาม นัดติดต่อกันส่วนลิเวอร์พูลชนะ สี่ เกมติดต่อกันแล้วค่ะ อะไรที่ทำให้ลุยส์เอนริเก้กุนซือเปแอสเชและลูกทีมหลายๆคนมั่นใจว่าอาจจะเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ เขาเคยมีประวัติในการ comeback กลับมาได้ค่ะ จริงๆเนี่ยการ comeback กลับมาได้เอาครั้งล่าสุดแล้วกัน ก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นี่แหละค่ะเล่นเจอบาร์เซโลนาเลกแรกเนี่ยแพ้ไปก่อน สอง ประตูต่อ สาม บุกมาแคมป์นูแล้วถล่มไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง แล้วเราดูขุมกำลังเราดูเกมของลุยส์เอนริเก้บอกเลยขุมกำลังชุดนี้น่ากลัวมากๆ นั่นหมายความว่าทำให้เรายังคงไม่สามารถวางใจได้เหมือนที่อาร์เนอร์แถลงข่าวก่อนเกมว่าก็เปอร์เซ็นต์ชนะมันก็มีนะแต่มันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ และอัพผู้เล่นลิเวอร์พูล สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์นะคะแบ็คขวาเทรนต์อาร์โนแบ็คซ้ายโรเบิร์ตสันคู่เซนเตอร์ค่ะอีบูคู่ฟันไดกลางแม็กกากราฟส่วนโซโบหรือฮาวิเอเลียตเนี่ยยูเชื่อว่าโซโบได้ออกสตาร์ทก่อนนะส่วนฝั่งขวาโมซาร่าอยู่แล้วค่ะ ฝั่งซ้ายก็ลุยดีอาหน้าเป้าดาร์วินนูนเยสได้เรียกความมั่นใจเพิ่มเติม ส่วนเปแอสเชชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอน แปด ตัวที่ได้พักจะกลับมาประจำการทั้งหมดผู้รักษาประตูจานลุยจิดอนนารุม่าค่ะ หลังฮาคิมมี่ มากินโยส ปาโช เมนเดลงสนามพร้อม กองกลางค่ะรุยส์ วิตินยา เนเวสที่ได้พักกันมา และสามประสานในแดนหน้าที่ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีมากๆ ทั้งควิชาโครสเคเลียค่ะอุสมันเดมเบเล่นะคะ แล้วก็แบรดลีย์บาโกล่า คือดูแล้วเนี่ย น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับมิติในเกมนี้มันอาจจะดูพลิกไปพลิกมาได้ยุ้ยไปดูข้อมูลจากหลายๆที่ เชื่อไหมว่าสปอร์ตโมบอกว่าถ้าต่อเวลาเปแอสเชเนี่ยมีโอกาสชนะลิเวอร์พูลนะ เพราะเขาเคยมีประวัติ comeback และผู้เล่นเขาสดใหม่กว่า ขณะที่เรื่องสถิติสำคัญก่อนเกมเป็นอย่างไร หยิบจากออปต้ามาบอกละกันซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าคำนวณว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะ สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์จากการจำลอง หนึ่งหมื่น ครั้ง และโอกาสการผ่านเข้ารอบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนเปแอสเชเคยแพ้ทั้งสองครั้งในการมาเยือนที่แอนฟิลด์แต่ที่น่าสนใจคือโมเมซาร่าเนี่ยเล่นเจอเปแอสเชสามครั้งยังทำประตูใส่เปแอสเชไม่ได้เลยรวมถึงในเกมเลกแรกที่โชว์ฟอร์มไม่ออกเหมือนกันนะคะแน่นอนว่าฟอร์มอันยอดเยี่ยมเปแอสเชทำเอาไว้ในการสร้างโอกาสถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ค่า เอ็กซ์ จี expected goal ถึง สองจุดสาม แต่สุดท้ายไม่สามารถเอาชนะลิเวอร์พูลได้ที่มีค่า expected goal ศูนย์จุดสองเจ็ด กับโอกาสที่มีแค่ สอง ครั้งเท่านั้น และอลิซงเบเกอร์ทำไป เก้า เซฟ และป้องกันการทำประตูได้ถึง สองจุดสาม เมื่อคูณ จี โอ ที เข้าไปก็คือ expected goal on target เท่ากับว่านี่คือสถิติสูงสุดของพ่อหมีเหมือนที่เขาบอกว่านี่น่าจะเล่นดีที่สุดในการเล่นเซฟเยอะมากๆตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเยอะที่สุดก็คือเกมนี้นี่แหละซึ่งถ้าพ่อหมีเก็บคลีนชีทได้ค่ะ อาจจะเป็นการทำลายสถิติของจานลุยจิบุฟฟอนที่ทำเอาไว้ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม และอูโกโยริสในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่ทำไป สิบสอง เซฟโดยไม่เสียประตูในรอบน็อกเอาท์ทั้ง สองเลกสิ่งที่ออฟตาเขาโฟกัสคืออะไรด้วยความที่เปเชเลี้ยงผ่านลิเวอร์พูลได้ถึง สิบเก้า ครั้งในเลกแรก นี่คือมากที่สุดในแชมเปี้ยนส์ลีกตั้งแต่ที่ปอร์โต้ทำได้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งเมื่อ เจ็ด ปีก่อน อุสมันเดมเบเล่ ห้า ครั้ง และวิตินยา สี่ ครั้ง นี่คือ สอง ตัวอันตรายของเปเชที่ลิเวอร์พูลต้องรับมือให้ได้ แต่โอกาสในการเข้ารอบเนี่ยเป็นอย่างไรลิเวอร์พูล เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปเช ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปคือปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่เคยชนะบาร์เซโลนามาแล้วใช่ไหมคะ การคัมแบ็กกลับมาได้อีกรอบนึงก็คือ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่พลิกชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ สอง นั่นเองค่ะ ทุกอย่างมันสูสีหมดเลยค่ะทุกคนคะ แล้วก็เคยเล่าให้ฟังแล้วว่า จริงๆที่เจอกันเนี่ยตอนรอบแบ่งกลุ่ม สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ที่โรเบโต ฟิมิโนยิงประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะไป สาม ประตูต่อ สอง ส่วนที่ปารีสเนี่ยเปเชชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ก็ดูแล้วเกมนี้คู่คี่สูสีเหลือเกินจริงๆค่ะลิเวอร์พูลเนี่ยสถิติค่อนข้างแข็งแกร่งในบ้าน คิดดูนะเปเชเนี่ยเขาชนะมา สิบสาม เกมเยือนติดต่อกันใช่ไหมคะ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยมีสถิติแข็งแกร่งในบ้าน และเปเชไม่เคยมาชนะได้ที่แอนฟิลด์ เปเชน่าจะบุกหนักมากๆ ทำประตูได้เกมนี้อาจจะไม่ได้จบที่คลีนชีทค่ะ ขณะที่โมซาร่าก็อาจจะทำลายสถิติที่ยิงไม่ได้กับเปเชในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้ เกมนี้ค่ะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกและลิเวอร์พูลยูเชื่อว่าอาจจะลดสไตล์การเล่นเป็นทีมเล็กไม่เท่ากับตอนที่ไปเยือนเปเชน่าจะมีสกอร์แล้วก็จบด้วยการเสมอแต่ลิเวอร์พูลจะเข้ารอบด้วย หนึ่ง ประตูที่ได้เปรียบมากับการเล่นที่พาร์คเดอแพรงซ์ยูเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะผ่านเข้ารอบต่อไปเพราะเรามันใจกลางแอนฟิลด์อยู่แล้วนะคะ พอหาข้อมูลไปเนี่ยเรามีความเอะใจอยู่หน่อยนึงว่าเอ้ยแล้วถ้าสมมุติว่ามันต่อเวลาออกไปเนี่ยตัวเลขจะเป็นยังไงมีโอกาสไปหาข้อมูลมานะคะ แล้วก็ออปต้าบอกว่าถ้าสมมติเสมอใน เก้าสิบ นาที แล้วมันต้องต่อเวลาสมมติว่าเปเชเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง แล้วผลรวมมัน สามสาม แล้วมันต้องเล่นต่อเวลาใช่ไหมคะ โอกาสชนะรวมของลิเวอร์พูลเองเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนเปเชมีโอกาสอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมว่าโอกาสมันสูสีมากๆ เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เข้มข้นและสนุกแต่แน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็อยากให้ลิเวอร์พูลเข้ารอบ ไม่ต้องฟอร์มดีก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเปิดบุกใส่เปเชก็ได้ เป็นเจ้าบ้าน เล่นยังไงก็ได้ หงอก็ได้ แต่ขอให้ชนะค่ะ